สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม บอกเลยว่าขออนุญาตปิดเสียงเกมนะ เดี๋ยวพี่โคนันเขาก็เอาลิขสิทธิ์ผมไปอีกนะครับผม มาวันนี้ก็ขออภัยอีกทีนึงว่ารีวิวช้าหน่อยครับผม เพราะว่าติดภารกิจออฟฟิศอะไรต่างๆนานา เจ้าของร้านเติมเกมต่างๆนานานะครับผม แต่ว่ามีให้ดูทุกกิจกรรมแน่นอนนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวอันดับแรกคือ Valor Pass ล่วงหน้าซีซั่นห้าสิบศก ห้าสิบศกแหละ ห้าสิบหก เออ ใช้สกินก่อนใครนะครับผม Valor Pass ซีซั่นนี้มี สาม สกินใหม่นะ หนึ่ง คือเซเนียลนะครับ สอง คืออเลน และ สาม คือมีน่า ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าไหนอยู่เวล หกสิบ อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะได้รู้กันนะครับผม แล้วก็ซื้อล่วงหน้าวันนี้ได้รับกรอบนะครับ ซึ่งหลายๆคนงงแน่นอนว่าเออ ขายล่วงหน้าทำไมนะครับผม เพราะว่า Garena Thailand แจ้งมาแล้วว่า ถ้าคุณไม่ซื้อวันนี้ คุณค่อยไปซื้อเดือนหน้าตรงวัน คุณก็ได้กรอบเหมือนกัน ถามหน่อยว่าขายล่วงหน้าทำไมนะครับผม เออ ผมอะซื้ออยู่แล้ว ผมซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าผมได้รีวิว แต่ถ้าผมเป็นคนธรรมดาแบบ ไม่ต้องรีวิว ผมก็รอซื้อ เพราะว่าอะไร ผมก็รอใช้คูปอง limited เดือนหน้า ถ้าเกิดแจกโบ๊ะบะเบ๊ะแบะ นึกออกไหม เออ แล้วก็บวกกับเดือนหน้าวันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกแล้วว่ามีการ collab อะไร แคปปูคัมปูอะไรสักอย่างนั่นอ่ะ เออ แล้วมันมีคาเฟนี่มาขาย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็เขาบอกว่าคืนคูปองให้หมดเลย ก็ค่อยไปซื้อตอนนั้นก็ได้นะครับผม แต่ถ้าใครอยากซื้อร้านก็ All for me ครับผม สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปอง หรือสำหรับใครที่แบบไม่ได้ซื้อนานมากอยากจะโดนตัวนี้นะครับผมก็ อ่า จำราคาไม่ได้ทุกคน สามร้อยสี่สิบสาม บาทนะครับผม สี่ร้อยสามสิบ คูปอง อ่ะ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ไม่ได้เติมเองนะทุกคนให้แอดมินเติมนะ ช่วงนี้ทิ้ง ทิ้งร้านเลยนะครับผม นี่ ล็อกอินล่วงหน้ารับกรอบโปรไฟล์อะไรต่างๆนะ แล้ววันนี้ผมจะมาสุ่มสกินคลิปให้ดูด้วยนะครับ อันดับแรกมาที่หน้า pre-order ก่อนเลยนะครับผม ซัดไปดิ ผมมีเท่าไหร่วะเนี่ย พอแหละ พอแหละ ไม่พอร้านเติมคูปองจะมีไม่พอได้ยังไงวะโอเค อ่ะ ได้กรอบโปรไฟล์ เรียกว่า เรียกว่าวอบแวบอะไร กรอบโปรไฟล์เหรอ เดี๋ยวนะ ขอ ขอพิจารณาอีกทีนึง บางทีแบบ มันอยู่ตรงนั้นอาจจะไม่ชัด อยู่ตรงนี้ก็ไม่ชัด โอ้โห โอเค เรียกกรอบโปรไฟล์กุ้งกิ้งนะครับ อย่าเรียกวิบวับ แบบนี้อย่าเรียกวิบวับ แต่ก็มันคือของแถมอ่ะ คือคุณซื้อ Valor Pass เนี่ย เป็นอะไรที่คุ้มที่สุดในเกมแล้ว เพราะว่าคุณได้ สาม สกินใหม่ของเกม และได้สกิน heroic สำหรับ ไอ ดี ที่ฮีโร่น้อยได้ฮีโร่ ได้สกิน legend ซื้อชุดใหญ่แบบนี้ได้ไปหมุนวงล้อได้สกิน limited ส้มอีก โอ้โห คือ คือของมันเยอะมาก มันเหมาะสำหรับคนที่เล่นเกมนี้อยู่แล้ว ถ้าอยากจะซื้ออะไรสักอย่างในเกมนี้ก็คือ Valor Pass นี่แหละ คุ้มที่สุดแล้วนะครับ แต่ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อแบบขั้นสูงนะ เออ โอเค คราวนี้เราจะไปแกะของนะครับผม บางทีผมก็งงตัวเองว่าทำไมพูดมากขนาดนี้ เพราะว่าผมคิดถึงคนดูไงล่ะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ไปดิ ได้อะไรบ้าง ซัดไปก่อนเลย ดูไปเลย แกรมครับผม เขาบอกว่าได้สกินใหม่ เดาว่าตัวนี้คือเวลยี่สิบนะครับผม ถ้ามันชิ้นส่วนตัวนี้แหละเวลยี่สิบแน่นอน อ่า อันนี้ชื่ออะไร ซีเนียล ริบบิ้ง อะไรวะ อะไรอะ ริบบิ้ง อืม รัมบิ้ง บูวอล์ก นะครับผม โอเค อ่า ชัดแล้ว เวลยี่สิบนี่คือมีชิ้นส่วนนะครับผม สีเขียว สีเขียวหยกเลยทีเดียวนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ได้ตัวสกินมีน่าด้วยนะครับผม แล้วได้เหรียญ Valor Pass แล้วก็กล่องค่าผลงาน ซึ่ง คิดว่าไม่จำเป็น ไม่จำเป็นอะไรเลยนะครับ เอ่อ ขออนุญาตแกะเช่าด้วยนะครับผม โอเค อุ๊ย เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเปิดตัว อ่า เดี๋ยวผมจะไปรีวิวตัววงแหวนคลิปนักสืบก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะแบบมันจะไม่ค่อยมีกิจกรรมไง ผมก็ต้องซัด ซัดยาวนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะสุ่มจนกว่าจะได้คลิปนักสืบเป็นของผมเลย อันนี้สุ่มฟรีก่อน นะครับ อ่า วัน วันนี้คือมันไม่ คือข้อ ข้อแย่อย่างหนึ่งคือมันไม่มีบอกด้วยทุกคนว่าเราสุ่มไปแล้วกี่ครั้งมันถึงหกสิบหรือยัง ผมก็นับแบบบ้านๆวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ผมเข้าใจว่าผมควรจะพลาดสักสามวันนะก็เป็นยี่สิบสี่ใช่ไหม แล้วเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ใจจดใจจ่อในการเก็บก็ได้อีกแปด ก็เป็น สามสิบห้า สามสิบห้า แล้วมันมีโค้ดอะไรสักอย่างหนึ่งเคยหล่อมแหลมเข้ามา สามสิบห้าบวกห้า ผมว่าผมต้องได้สักสี่สิบแหละ แปลว่าผมต้องเอาอีกยี่สิบ ทุกคน ไอ้สำหรับวงแหวนคลิปเนี่ยจะดีที่สุดนะ ให้มาซื้อตรงนี้ทุกคน แต่ถ้าใครมีคูปอง limited แล้วตอนนี้อยากใช้มาก อะไรเงี้ย ก็ไปซื้อตรงร้านค้าได้ ห้าสิบเก้า บาท แต่ห้าสิบเก้า คูปอง แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีคูปอง limited อย่าไปซื้อสดตรงนั้นนะครับผม ให้มา กิจกรรม collab ตรงนี้นะ เอาละ ผมมีเป็นเท่าไหร่ เจ็ด อันนะครับผม เอ่อ ผมเข้าใจว่าผมซัดไปก่อน โห คิดว่านะ ผมคิดว่าก่อน ซัดไปก่อน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ได้มาห้าด้วย แล้วก็ขอแบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรอย่างงี้ได้ไหม หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือหกสิบ ก็ยังดี โอ้โห โอเค ให้ ให้แค่นี้ แต่ว่าผมบอกเลยว่า ค่อยๆแลกทุกคน อ่ะ เดี๋ยวผม ผมแลกไปก่อน เพราะว่าผม ผมมีทุกอย่างแล้วไง เออ แอคด้วย ตัว ตัวคลิปเนี่ยคือ สิบห้า สิบห้า เหรียญนะ ผมก็จะได้แลกได้สามครั้งนะครับผม ซัดไปก่อนสามครั้ง อุ๊ย แล้วเมื่อกี้ สี่สิบห้า แล้วผมแลกไปแล้วสอง ก็เป็นสี่สิบเจ็ด โอเค เต็มที่คือไม่เกินอีกสิบครั้งของผม โดนล็อต ล็อตแรกไปก่อน ขออนุญาตไปสุ่มเลยนะครับ ไป สามครั้งครับผม ซัด หนึ่ง คือถ้าคุณบอกอ่ะผมจะได้สุ่มเป็นการันตีมาเลยโอเคขออนุญาตไปสุ่มต่อนะครับแต่คนอาจจะถามว่าพี่แล้วไม่มี skin creep แล้วไงวะจริงผมว่าไม่มีจริงๆก็อยู่ได้แต่ว่าผมอะแบบสะสมไงนะทุกคนนะเออก็ต้องต้องรีวิวถ้าให้ผมสุ่มวันแรกอะสามพันห้าโหบ้าบอเลยนะอ่ะทีละหนึ่งครับผมซัดหนึ่งยังไม่ถึงอีกนะครับผมอ่ะเข้าใจไปกันต่ออือหือยังไม่ได้อือหือยังอีกครับผมไอ้ skin creep นะไปกันต่อมาเข้าใจว่าใกล้จบแล้วนะจบยังวะยังอีกเหรอโอ้โหมันเอาผมสุดปอกจริงอ่ะไปกันต่อทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่มันได้ตั้งนานแล้วก็ดวงดีผมไม่มีดวงอยู่แล้วนะครับผมไม่มีดวงทางเล่นเกมเลยเฮ้ยเฮ้ยแปลว่าผมพลาดหลายวันเนาะผมว่าผมก็ไม่พลาดนะคูปองไม่พอทุกคนขออนุญาตเติมนี้โปรโมทนะอีกทีหนึ่งเวลาเติมเกมกับ Gor Or For ครับเข้ามาหน้าโปรไฟล์ใช่ไหมครับหา Open ไอ ดี หาเลขยาวๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่งให้ร้านเติมได้ทั้งสองช่องทางคือทางแชทและทางเว็บไซต์นะครับทางเว็บไซต์ก็ไปทำรายการด้วยตัวเองเลยแล้วก็ตอนเนี้ยผมแบบมีแก้อยู่สองฟีเจอร์ครับหนึ่งคือบางที คิว อาร์ มันไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมเออแก้ละก็คือขึ้นตลอดแล้วนะครับผมกับสองคือตอนนี้แบบบางคนขี้เกียจเซฟ ไอ ดี นะคือเติมครั้งหนึ่งแล้วคุณเซฟ ไอ ดี อ่ะเป็น ไอ ดี หลักมันก็จะดึงดึงข้อมูลมาได้เลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องกรอกเองเห็นไหมใส่ใจลูกค้าไหมนะครับผมจัดไปเฮ้ยผมว่าแปลกๆแล้วนะแปลกแล้วนะเฮ้ยผมเอ่อผมเสียไปเท่าไหร่แล้วอ่ะเก้าร้อยมันหกสิบครั้งอย่างไรคุณบอกผมทีเออมัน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 แปลกมัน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 แปลกเลยนะครับผมโอ้โหร้อยสี่สิบอ่ะผมจะแลกไปช่ำๆสิบครั้งอ่ะอันนี้ผมหมดแล้วนะผมผมจะไม่สุ่มสิบครั้งนะสิบครั้งมันจะออกชัวร์เดี๋ยวผมขอทีละครั้งผมเข้าใจว่าถ้าสามครั้งอ่ะโอเคผมไม่เข้าใจผิดโอ้ยเนี่ยเห็นปะมันแปลกเว้ยถ้าผมไม่ได้ในสิบครั้งนี้นะไม่ถูกต้องละเนี่ยโอ้โหมันได้ได้ยังไงอ่ะใช้งานไปก่อนทุกคนโอเค เนี่ยผมผมตั้งข้อสังเกตนะคือ เมื่อกี้ ผมกดมันเหลือตั๋วอันนึงถูกไหมแปลว่า ผมใช้ ผมใช้ตั๋วนักสืบอะยี่สิบเก้าครั้ง ถูกไหมยี่สิบเก้าครั้งแล้วผมก็เล่นสุดสัปดาห์ทุกครั้งเลย คือเป็นจำนวนแปดครั้ง สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดมันก็ต้องเหลือยี่สิบสาม ก็เป็นไปได้เพราะว่าผมว่าผมจะพลาดอีกสามวันแต่เนี้ยมันคือความเกลือแบบสุดๆสุดๆเลยนะถ้าผมจะประหยัดได้อีกผมต้องรอวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอ่ะก็ประหยัดได้อีกสี่วันก็เยอะนะแต่ว่าเออไหนๆมาทำคลิปแล้วก็อ่ะจัดสุดไปนะครับผมสรุปสกินคีปตัวนี้ผมน่าจะแบบ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองนะขนาดสุ่มวันท้ายๆทุกคนก็คิดเอาเองว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับผมส่วนตัวผมว่าไม่ไม่ได้จำเป็น ไปเราไปกิจกรรมหลักของเราต่อครับไปรีวิวสกินตัวอาเลนลามีน่านะอ่ะ หูเป็นแบบนักรบอะผมว่าชุดนี้มัน มันแอบเหมาะกับซานิตนะเออไปขอดูเอฟเฟกต์หน่อยว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหเฮ้ยเป็นดำส้มว่ะ โอ้โหเฮ้ย โอ้ดีเลิศอยู่นะเลิศอยู่นะ นี่ skill อุ้ยมันแปลงตัวเป็นไอ้นี่ว่ะเสือว่ะวัมวัมวัมนะครับผมอุ้ย เหมือนไอ้นี่เลยอะ เสือในชานมไข่มุกอะไอไอร้านอะไรอะที่มีเสืออยู่หน้าร้านอะ เนี่ยรอมเสือแบบนี้เลยอะ ชื่ออะไรนะไฟไทเกอร์เออ ช่วงนี้ผมกินแต่เจี้ยนชาทุกคน นี่ปันปับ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 เต็มชุดแรม โอ้โหเดือดมากไป ปันครับปึ๊บปั๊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 บวัมครับผมอ่า skill สองเป็นเสือ skill ultimate ครับผม โอ้โหชัดมากทุกคนวงแบบ จะโดดตรงนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้ไปยังเข้าไปโอ้โหตอนที่กระแทกลงมาแบบ มันระเบิดแรงไปไหมเนี่ย ฮะ
ชีวิตใดที่ไม่มีค่า
โอ้โห แล้วคืออ๋อเดี๋ยวนี้มันกระโดดใส่คลิปไม่ได้หรือมันกระโดดใส่คลิปไม่ได้นานแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมหนึ่งสองอ่ะ จบแล้วอันนี้คือจบแล้วตีธรรมดาผมว่าถ้าหนึ่งเต็มวงดีแล้วก็ถ้าเอาติดีครับผมถ้าสองผมเฉยๆนะครับผมตรงนี้ ขอให้ดู ultimate อีกทีนึง เปลี่ยงครับผมตามนี้เลยโอเคไปเราไปต่อด้วย skin มีน่ากันเลยครับผม skin มีน่านะครับผม มีท่า warp อยู่ skin เดียวคือไอตัวเนี่ยมีน่า Full Moon นากานะ อันนี้เราเช่านะครับผม ก้มหัวให้ข้าสิ เฮ้ย เฮ้ยเงาเงานะ มีหน้าผมรู้สึกว่าเออชุดไม่ค่อยไม่ค่อยสีไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะดำส้มมันนั้น จี๊ดจ๊าดกว่า เราไปรอดูเอฟเฟกต์ครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ อ่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะป้ายประกาศนะนะครับอืมมันแนวแบบ น้ำเงินแบบ มิสแบบน่าน่าค้นหาลึกลับนะครับผมแล้วการตีก็ยังเป็นดำส้มแต่เป็นโทนที่แบบมืดลงมาหน่อยนะครับ ก้มหัวให้ข้าคำพูดคิดดีไม่ได้เลยจริงๆนะครับผม skill หนึ่งครับหมุนครับผมวุ้ม วุ้ม เป็นวุ้มแบบดำส้มนะครับผม ไปไปดูหมุนแบบมี stack ทุกคนปึ๊บปับปึ๊บปับครับผม ตัวเรืองแสงด้วยวับวับเหมือนเดิมครับผม skill บังคับสู้ครับ เฮ้ยผมรู้สึกว่า skill มันค่อนข้างจืดกว่าตัวแบบเวลหกสิบหลายๆตัวลิกเตอร์รอบล่าสุดคือ คือตึงมากนะอันนี้คือ คือเฉยๆอ่ะเป็นแบบเหมือนวงนกฟินิกซ์เหรอมันคือนกอ๋อมันคือเหยี่ยวเออเออมันคือ hawk hawk คือเหยี่ยวโอเค อ่านะครับผม Eagle in Sea hawk เหยี่ยวแน่ นี่ตรงนี้มันเหมือนมันไม่เหมือนเหยี่ยวเท่าไหร่อ่ะมันแบบ มันเหมือนนก นกนกนางแอ่นอ่ะเออนกนางแอ่นในแบบโฆษณารังนกอ่ะอย่างเงี้ยนะครับผมอืมก็ มีหน้าผมรู้สึกว่าให้เฉยๆแล้วกันอ่ะถ้า ถ้าที่จะสวยนะท่าสองอ่ะมันไม่ใช่ท่าเกี่ยวเว้ยทุกคนมันเป็นท่าดูดแบบ เหมือนดูดวิญญาณ เนี่ยเออนะ เออมันมันมันไม่เชิงมันไม่เชิงเกี่ยวเท่าไหร่ มันก็เกี่ยวนิดเดียวแหละแต่ว่าแบบเอฟเฟกต์ที่มันดูดเวียบนะครับผม ulti เฉยๆหนึ่งก็เฉยๆนะครับผมมันส้มไม่สุดแล้วก็โมเดลผมก็รู้สึกว่ามันมืดไปนิดนึงนะเออก็ใครจะโดนก็ รีวิวทุกฟีเจอร์นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมมาเติมเกมร้าน Gor Or For นะจ๊ะบ๊ายบายมา